ต้อนรับเข้าสู่ Watch m y Chanel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วงไม่ใช่ติ่งใช้กินได้เปล่าพูดไปเถืขอนเถืนกันละเวาพูดเ่นอทุกครั้งที่พูดเถือนื่อนทุกครั้งที่ใสุ่มือเลต้องมาพูดชื่อช่วงนีอ่ะก็เป็นบางทันเดออีกแล้วทุกคนถูกต้องสัปดาห์นี้นะจ๊ะมาถึงเพลงที่เราพยายามที่จะทําลงช่องมาหลายรอบแล้วแต่มันไม่ได้เอาสักทีทุกคนนั่นก็คือเพลงอะไรคะุณเตยออนนั่นเองค่ะทุกคนอยากจะขอเมาเรื่องนี้ก่อนเลยนะคะแบบว่าคอมเมนต์ของ ทำชองเบาแบบว่าทำไมไม่ทำออนกันทำไมพี่ไม่ทาออนเราก็เคยสงสัยว่าเออเราทำไมมันไม่ทําวะนองนี่ทำตลอดเลยทำแบบทำมาสองสามครั้งแล้วแต่ว่ามันโดนบล็อกตลอดเลยอ่ะใช่แบบช่องเราเป็นเป็นปัญหาแบบเป็นปัญหาระดับช่องเกี่ยวกับเพลงออนทุกคนจริงๆทำไมก็ไม่รู้อีที่ทำที่เทอร์มินอลอันนั้นอ่ะอวยใหญ่คลิปยาวตั้งใจตัดโดนบล็อก m อว ฟูมีปัญหาสถาสเตตอื่นๆก็สู้่อไปเราก็จะพยายามทำเรื่อยๆมันเป็นปัญหาระดับช่องที่เราจะต้องก้าวผ่านไปให้ได้ขอให้ทุกคนอวยพรให้คลิปนี้ได้ออนด้วยอเป็นระันใช่เออเอออาจจะเป็นพรเยอะถ้าคลิปนี้ได้ออนก็คือต้องไปบูชาเอิงบูชาเอิงถ้อไม่ได้ออนก็อาจจะเป็นเพราะฉันใช่ถูกต้องคุณเอิงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Watch My Channel ต่อไปซึ่งเอิงแนะนำสเตตไหนมาคะบอกเขาไปเซต อันนี้เป็นออนนะคะคัมแบ็กเตจจากเอ็มเขอดาวใช่ใช่เออขอ้องอามี่ฟอมถูกต้องค่ะแต่หน้าปกคือไม่ไหวแล้วอยากจะกดลงไปใช่เอางี้ไม่พูดเยอะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ไพี่เขา Ice myself ภาฟ,กฟิกสวยตลอดจริงเร,เราชอบงานอะไรอย่างนี้ของเ<ร>าขามากเลยอุออ้ยโอ้โหโเราชอบแบบเพอร์ฟอร์มอันนี้มากที่แบบว่ามีการตีกรงมาร์ชิ่งอะไรอย่างเนาะ ความแบบเราชอบการเพ้นเขามากเลยเขาแบบเทพมาก

ยาวด้วยนะฉันตืมมากจริงไม่ไหวอะ่ะ<ฮ>เนี่ยแล้วคือถ้าเป็นแบบว่าเต้นเต็มลายมากคือบังแปันก็เลยหมดเนาะเพลงไม่แบบเต้นคนยากเลยถ้าโหดจริงอะ่ะแบบต้องก้มต้องเงยต้องกระโดดต้องเวียงขางหลังดอหนึง่งโอ้ my god โอ้ยพี่โหเป็นคนเคลื่อนไหว้ะนะมอบบงมากเนี่ย เขารออ่ดูดิแซ่เทนะออ้เตะมาเลยค่ะ ร้องเป็นแค่ท่อนนี้จริงเฮ้นั่นโอ้ดูดิเขาเพ้นแล้วเขาเซ็กซี่มากเลยอ่ะโอ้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 ย่าใส่ผมดูดิมีรายการเพลงนะขนไปเบอร์นี้ตลอดขนไปเบอร์นี้ ต่อไปแล้วค่ะต่อไปแล้วค่ะมาแล้วเสียงสูงแล้วค่ะเสียงน้องไม่เคยแพวไม่เคยแพว โอ้ยดีจังเลยเนาะน้องนอง,นองเธอมีนน้ที่เราทำชิปนั้นเลยถือว่าโอเคโอ้โหปังมาก <c oughs> ผมทรงนี้มันใช่มันไม่ไหวโวย <c oughs> ดูดีแลวเต้นเนี่ยเราชอบเราชอบท่านี้มากอะ่ะจังหวะตอนที่จะจบเพลงอะ่ะโอ้โหอโอ้ยดีมากเลยอ่ะเจ็ดคนน่ะเจ็ดคนมันดีเนาะดีโอ้ยทุกคน จริงปริมหัวตาโอเคเลยคือรู้สึกว่าถือว่าได้ออนแทนเทอร์มินอลที่ตั้งใจทำไปแต่เพิร์ฟมันค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ปรับปรับลดสเกลให้มันทอนอยู่ในสเตทในห้องส่งในห้องส่งได้ในสตูได้แต่ความที่เขาส่งมาพลังทุกอย่างมันยังแบบเต็มร้อยเต็มเปรียบจริงทุกคนและทุกครั้งที่เราดูแบบเพิร์ฟของเพลงออน่ะแล้วมันทำมันจะมีความฮึกเหิมยังไงก็ไม่รู้อ่ะจริงแห ด้วยจังหวะของมาชิ่งด้วยจังหวะของด้วยโคโลกราฟอะไรเงี้ยมันทำมันเหมือนมันเออมันบิวไม่ปลุกใจอ่ะมันแบบไปออกกันเถอะไปเอาคันอย่างเงี้ยทุกคนแล้วจังหวะแล้วทำแล้วทำให้เราด้ถึึงเอบอ่ะจัองกุกวิ่งมัดมือในสนามเนี้ยแล้วก็อยากวิ่งออกไปตรงสนามญ้าในสวนหมู่บ้านเราอะไรเงี้ยกดแอกกดแอกโยแต่ถ้าภาพต่อไปที่เราไปวิ่งก็คือมีหมาเห่าอ่ะ ทุกคนประทับใจมากแล้วแบบคอสตูมเป็นแบบสีดําสีขาวอ่ะดีนะจริงๆคอสตูมบางทันไม่เคยโปะให้เราได้แบบเอ๊ะมึงเหมือนไม่รอดนะไม่เลยทุกคนรอดหมดรอดดีทุกลูกลยแล้วถูกปะเออคือสไตล์เด็กคู่บุญต้องกราบจริงไม่เคยผิดหวังสักกระโชว์เดียวแล้วแล้เราอ่ะแล้วเราสิ่งที่เพลงออนที่เราชอบมากที่สุดก็คือการเพ้นคอของคุณแทะคุณแทยองค่ะมุมนี้เอไหวไหมคะ เอิงตายไปกี่รอบแล้วคะอย่าถามอย่าถามอย่าถามว่าดูไปกี่ครั้งอย่าถามคาถามนี้มันยากเกินไปสำหรับคุณเอิใช่ทุกคนมันมีแต่ความแบบอู้ดีอู้ดอย่างเงี้ยทุกคนทุกคนคงจะไม่รำคาญเราใช่ไหมคะอาการหนักตลอดทุกครั้งที่ดูบังทันจะให้ทำยังไงอ่ะก็ไม่เก็บอาการไม่ได้โอ้มันดีจริงๆอ่ะทุกคนไม่ไหวอ่ะพี่นับก็าือแซ่บมากแบบแซ่บแบบแทกอ่ะใช้คำนี้แซ่บแบบแทก จริงแล้วผมแบบฉันชอบสีผมนี้จริงจริงจริงดีดีมากเลยอ้ยก็เป็นแบบว่าขอให้ได้ออนใหละให้สมชื่อเพลง ออนเจ้าเว่าเพราะว่าฉันถูกต้องถ้าคลิปนี้ได้ออนจะต้องแบบไปกราบขอบคุณคุณอีจีเอในทว i t เตอร์เดี๋ยวจะจัดให้ชุดใหญ่ใช่อวยชุดใหญ่ใส่กคลิปแต่ให้ออนก่อนนะใช่ให้ได้ออนก่อนไม่ได้ออนก็ไม่ต้องด่าฉันนะขอร้องก็คือถ้าไม่ได้ออนก็คือาคุณเอ๋งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Watch ว y c h a n n e l เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยใช่ค่ะทุกคนนั่นแหละก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้เป็นคลิปมาฝากไว้ให้ได้ ออนสมชื่อิเพลงแล้วกันนะคะโอเคงั้นก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะกด subscribe กดกระดิ่งงริงๆแล้วยังมีอีก3ช่องทางให้ติต่อกันนะคะั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ Watch m y Chanel n สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ๊ายบาย <laughs> hey na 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 Hey na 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 <laughs>